ปรับทุกข์นั่นแหละค่ะแกไปร้องไห้ไปอะไรให้ฟังนั่นแหละแกก็มีปัญหาครอบครัวมาก่อนแล้ว ก่อนที่จะรู้จักกับหนูเขาก็พูดนั่นแหละว่าแกน่ะมีปัญหากับครอบครัวเขาอะไรประมาณนี้หนูก็เลยบอกว่าพี่ทำไมไม่ไปง้อเขา
ภรรยาเขามีคนอื่นใช่ไหม
อันนี้เขาก็ถึงเขาพูดขึ้นมาอยู่ จะต้องทำยังไงวะพี่ว่าต้องทำยังไงก็เลยว่าพี่มีปัญหาอะไรพี่ก็ไปคุยเอาค่อยๆคุยกัน
พี่ต้นเล่าเหตุการณ์ไอ้ถูกลอบยิงให้เราฟังว่ายังไงบ้าง
โทรมาหาตอนสามทุ่มกว่าแกโทรมาแป๊บเดียวก็บอกว่าเดี๋ยวห้าทุ่มก่อนที่พี่เข้าไปนะคือตอนนั้นหนูติดลูกค้าอยู่สักพักหนึ่งก็โทรมาอีกสามทุ่มกว่าแหละก็โทรมาบอกว่า พี่ไม่ได้เข้าไปแล้วนะพี่เดี๋ยวพี่จะไปแสงจันทร์ออกพี่บอกว่าเดี๋ยวไปคุยกับแฟนเรื่องไปไม่เกินเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรประมาณนี้เดี๋ยวพี่กลับมาไปนั่งกับลูกค้าก็ก็วางโทรศัพท์โทรมาอีกทีก็บอกว่าโดนยิงตอนต่อมาเขาก็มาพูดให้ฟังนั่นแหละถึงแสงจันทร์แล้วโทรไปเขาก็ไม่มา
ครับ
ออกมาก็โดนยิงเลย เขาก็ไม่ได้ไม่ได้พูดหรอกว่าสงสัยใครเขาก็รู้รู้ในใจเขานั่นแหละมั้งไปยังไงถึงได้โดนยิงที่แรกหนูไม่เชื่อหรอกนั่นแหละแกก็เลยวิดีโอคอลมาเห็นเศษกระจกเขาไปแจ้งความไว้แล้วแต่ว่าตอนนั้นคือเขาก็ไม่ติดต่อมานะทางอะไรวะทางตำรวจ
เออเขาคุยว่ายังไงบ้าง ครั้งสุดท้ายอะที่คุยกับเราอะ
แกก็บอกว่าแกอ่ะสมมติว่าวันวันที่สิบสี่แกมาที่ร้านใช่ไหมคะ
อ่า
แกก็บอกเหมือนแกกังวลอ่ะแกดูน่าเครียดเหมือนแกไม่อยากไปแกก็บอกว่า พี่ไม่อยากไปเลย
อ่าฮะ
ทำไมล่ะพี่ ไม่รู้ว่าพี่ไปแล้วพี่จะต้องเจอหนูก็บอกว่าพี่ก็ไปคุยแกก็บอกว่ามันเหมือนคนพูดเป็นลางนะพี่ ถ้าพี่ไม่อยู่แล้ว ลุงต้องกินข้าวเยอะๆนะรักตัวเองเยอะๆทำไมพูดแบบนี้พี่พูดหนูเลยแบบว่าเหมือนพูดแบบว่าหยอกๆกับพี่เป็นอะไรเนี่ย
อืม
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ คือในระหว่างที่เราอ่านข่าวของทางฝั่งเสียต้นอยู่คุณผู้ชมครับ มันมีข่าวอีกข่าวหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งแทรกเข้ามาเลย
ค่ะ
ส่งด่วนเข้ามาเลยฮะ บอกว่าล่าสุดนะฮะคือคุณพ่อคุณแม่ของน้องเชื่อมจิตนะครับ มาปั๊มลายนิ้วมือ
ค่ะ
นะครับ ที่ทองหล่อตอนนี้
มาแล้ว
มาแล้วตอนแรกบอกจะมาสี่กับห้า
ค่ะ อ่ะสี่กับห้า
มาก่อน
อ่ะ
สับขาปุ๊บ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 มาแล้ว
เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
มาแล้ว
มาแล้วอ่าวันที่สาม
อ่ามาแล้วตอนนี้อยู่ที่ทองหล่อ
ค่ะ
นะฮะคดีนี้เนี่ยก็ต้องเรียนนะผมเองเนี่ยได้มีคนที่แจ้งความเอาไว้
ค่ะ
นะครับเพราะผมเองเนี่ยโดนหมิ่นประมาท
อืม
ก็เลยแจ้งความไว้ที่ทองหล่อนะฮะทองหล่อรออยู่มาแล้วฮะ มาตามนัด แต่ว่ามาก่อนนัด
ค่ะ มาก่อนนัด อ่ะ
ล่าสุดเดี๋ยวคุณต้นอ้อเนี่ยจะต้องมาออกรายการกับเรา
อืม
นะฮะคุณต้นอ้อบอกพี่หนุ่มเดี๋ยวหนูขอไว้เป็นแป๊บนึงก่อนนะ
ขอไปทองหล่อก่อน
เชิญเลยครับคุณต้นอ้อผมให้มอเตอร์ไซค์ขี่พาไปเลย
ค่ะ อ่า
เนี่ยนะฮะนักข่าวก็กำลังน่าจะไปกันอยู่
ร้ายจริงๆเลยนะ
ค่ะ เพราะว่าเห็นเพจขึ้นโปรแกรมเยอะเลยนะคะ
สวัสดีครับพี่วัชรี
วันที่สามวันนี้มาแล้วใช่ไหมคะสี่เดี๋ยวจะมาพบรัฐมนตรีพมแล้วห้าจะมาพบกับทางสำนักพุทธ
อ่า
ค่ะ
ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองตามกันดูนะฮะ
ค่ะ อืม
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับอ่ะโอเค
ค่ะ ต่อเรื่องของเสียต้นนิดนึงได้ไหมคะ
เชิญครับ
ทางฝั่งของทนายเดชาค่ะ ก็บอกว่าทนายเดชามีหลักฐานนะคะ เป็นการจ่ายเงินค่าจ้าง 300,000 บาท
ผมเข้าวันนี้ไม่ได้ผมก็ทดสอบนะครับ
เป็นการโอนเงินจากคนบงการไปยังผู้ร่วมขบวนการ อันนี้จะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมจากกล้องวงจรปิดนะคะ แล้วก็มีพยานแวดล้อมรวมถึงข้อมูลการใช้โทรศัพท์มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วย
ทดสอบสัญญาณนะครับทดสอบสัญญาณ จุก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 
การโอนเงินเชื่อว่าโอนก่อนวันที่ 8 เมษายน ซึ่งเป็นวันก่อเหตุ หลังจากนี้ทางครอบครัวเสีย.